สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนพอๆกันนี้แล้วพี่น้องกับสองสาวบัวไลคือเก่าพี่น้องขึ้นแต่ดำหน้าพี่น้องเอ้ย
อืมพริกมา
หิวข้าว <laughs> หิวข้าว หิวข้าวพี่น้องเอ้ย ว่าสิตำหมักถั่วกิน เมื่อย ขึ้นแต่น้ำมาแล้วเมื่อย หิวข้าว ตำหมักถั่วพี่น้อง มาพี่น้อง มาเบิ่งกัน ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคือเก่าพี่น้องเอ้ย กำลังตำหมักพริกพี่น้อง ใส่พริกจังหน่วยนะ
อ่า
ใส่พริกหาหน่วยพี่น้องเอ้ย หมักถั่ว
ใช่ ใช่
พอถ้าเจอเป็นคนตำ สิมาปรุงพี่น้อง จับ ใส่บักนาวก่อนพี่น้อง ก็สิใส่ปลาแดก ปลาแดกปรุงพี่น้อง ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ผงชูรส แล้วแต่ผู้มักเด้อผงชูรสนี่เด้อ พอ ตำไป โคกกระสิปิ้วเลยพี่น้องเอ้ยตำแห้งพวก ซิมซิมซิม
เข้มแล้วนะแต่งกัน เป็น จะได้
น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง โอเค โอเคพี่น้อง หากินข้าวบ้านนี้ ตักใส่ถ้วย กินข้าวบ้านนี้ ข้าวเช้าเด้อพี่น้อง สังเกตขูดอันโขกพี่น้อง <laughs> ไป ไปพี่น้องกินข้าวบ้านนี้ตำหมักถั่ว
แซ่บแซ่บ
เด้อพี่น้องกินข้าวกินข้าวเช้าเด้อพี่น้อง ตำหมักถั่ว ต้มไข่นะพี่น้อง ต้มไข่แล้วกัน หมักแตงพี่น้อง จับจน แตกว่ะ ทุกคนหมกชั่วโมง เดี๋ยวไปไปสอบข่าวเช้าเด้อ
จะกินข้าวกันไหม โขหมูยัง รักหมู
ค่ะ
เขาบอกอ้ายน่ะ ยังบ่อืม นี่แหละ มันจะกินคือ
ซื้อหมูมาให้ พ่อกับแม่อิ่มเบิดแล้วพี่น้อง แล้วสองคนมัน อิ่มแล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง น่าต้องเสียงไก่กัน โอเคพี่น้องคลิปนี้สาวบัวไลขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เด้อพี่น้อง ขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมคลิปสาวบัวไลแต่ต้นจนจบ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณสบายดี